ตะเพียนมีแต่ปลาตัวน้อยๆ ลูกปลา อยู่มุมน่ะ เขาได้สี่ผู้ใด บาทเดียวนะ มันน่ะลูกปลาน่ะ ตัวน้อยๆ น่ะ พง
ที่หนึ่งอยู่ครับ
เออ นี่เล่มไป
โอ้ มื้อนี้หว่านแหเต็มที่อยู่ดอก บ่ได้เมาเหล้าว่าจัก ไปไว้ข้าวก่อน เมาเหล้าเว้ย
มาเรื่อยๆ มันก็ชินเรื่อยๆ เคยเรื่อยๆ แล้วบัดนี้
เขามีต้น
บรรยากาศมาหว่านแหพี่น้อง ที่บ่อ สบายดี สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมหว่านแหพี่น้อง ที่บ่อปลา อยู่ที่กรุงเทพมหานคร วันว่างๆ พี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ มาบ่อปลา หมานกันอยู่พี่น้อง เบิ่งมาชมบรรยากาศอยู่ที่บ่อปลา
บัง บัง บัง
กระพงตัวเล็กมา ลูกปลากระพงบ่
สามสี่วะ
<laughs> มีอยู่กระพงก็เป็นลูกมันนะ ลูกกระพง
เอาแล้ว เอาแล้ว มาทางนี้แล้ว ปลาให้มันกินขนมแล้ว
นี่แหละกระพงเนาะ นี่ <laughs> กระพง คันมันถืก คันหมู่ใหญ่ คันตัวใหญ่ อันนี้มันเป็นลูกกระพงเนาะ นี่เลย
เขาปล่อยแล้ว
เขาปล่อยมันยังบ่ใหญ่เนาะ เขาบ่ได้เกลือ เขาบ่ได้เกลือ บ่ได้
กลัวมันตายนอกน้ำเลย
แม่น
เนี่ย มันกินได้หรอก เนี่ย ข้าวปลาไม่ได้กินเนี่ย
เพียน
กูถ่ายแล้ว สิ เนี่ย ไม่เอา
ขังไว้น้ำตกก่อน
ตะเพียน ได้อยู่ ได้อยู่ หมานอยู่พี่น้อง บรรยากาศมาหาปลา
เฮ้ย ยักษ์ไปไหนแล้ววะ
มีแต่ลูกปลากระพง มันก็เลิกอยู่นี่แหละ สบายดี สวัสดี
ดำก็รอดอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย 6 โมงตายแล้วกู กินอะไรแล้วเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ เย็นรอดเนี่ย โอ้ เวรกรรม
ก็คุ้มใหญ่ บ่ได้มั้ง
ทีมงานใหม่ แหใหม่
ใหม่ๆ ได้แต่
มีแต่แนวใหม่ๆ
ใหม่ๆ ได้แต่
ถุงก็ใหม่ๆ ใส่ปลาก็ใหม่ๆ เขาก็เก็บไปสิแหละ ไปเรื่อยๆ
หวานอย่างแท้ได้
เอาเอ็นโหลดเอาเอ็นเกี่ยว เอ็นเกี่ยวโหลด แล้วก็เอ็นนั่นแข็งๆฮัลโหล
เออ
กวดออกจากหน้านี่
กระแทนะมันได้สั่นเอาได้แล้ว เดี๋ยวตะกันด้วยใช่เดี๋ยวสิลงไปนำตะกันเลย ลงแล้วสิลงไปพุ่นแล้ว
ฟัง
ไปรถมารถเป็นเรียบๆ
แล้วก็บ่ได้
มัน คือบ่เห็นคือลอยเหมือนกันเนี่ย ลอยที่เป็นหมูเป็นหมู
เดี๋ยวสิลงไป
เพี้ยนไว้ในตัวเลย
แต่เพี้ยนมีแต่ปลาตัวน้อยๆลูกปลา อยู่มุมน่ะเขาได้สี่ผู้ใดบาทเดียวนะมันน่ะลูกปลาน่ะตัวน้อยๆน่ะ พง
ที่หนึ่งยูครับ
เออนี่เล่มไป
โอ้นี่ว่านแหเตียงที่ยืดอ่ะบ่ได้เมาเหล้าว่าจัก ไปห้อยข้าวมัน เมาเหล้าเว้ย
มาเรื่อยๆมันก็ชินเรื่อยๆเคยเรื่อยๆแล้วบัด
เอาหวานมาเดียวกัน หวานมันซองกิน เรื่อยๆจังหวะ หวานมันซองกิน
โอ้ยต้น
อยู่ที่บ่อ
ขาดแล้ว เออ ขาดแล้วมั้ง ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย ทางดำมันเป็นเหยื่อ
ที่บ่อปลาพี่น้อง
นี่ลงมาแล้ว เอาคือบ่แย่นั่นหน่อย เอาเปลี่ยนสไตล์ยังวะ โอ้ยมันจะตัวขึ้นแล้วผุดสอง นะผุดแล้วผุดแล้ว
กระพงใส่น้อย ใส่บ่ถึงโลถึงขีด แพใหม่ เฮือใหม่ คนก็ใหม่ แต่ว่ามันแดดพี่น้องเอ้ย วันนี้กับส่องกับตาเลย
ย้อนแสง
เออ เอาเลย เอาเลย เอาค้างไว้
ก็ได้
ค้างไว้เลย
เออ ค้างไว้นู่น
หมดเวลาเอาขึ้นพุ้นละ
มาถึงนี่ก็ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง
อยู่หันติดอีหลี
ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่
มันเหลื่อมตาพอดี